สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวละลุ ดินแดนมหัศจรรย์ ตามมาเลยค่ะ
อยากเป็นนก กระโดดบินขึ้นฟ้า กระโจนบินบนท้องนภามีสาย
เรื่องราวของละลุเป็นยังไงนะคะ มีอยู่ใน YouTube นะคะ ไป search ดูกันได้เลย เราจะไม่พูดถึงนะคะ ในคลิปนี้
ไม่เด่นดีที่เรื่องหน้าตา ไม่เคยบินบนท้องนภา
วันนี้ก็จะพาเดินดูรอบๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างมาก
พื้นน้ำตรงนี้เป็นของฉัน พื้นป่าแถบนั้น
อยากบอกว่าสวยมาก สวยจริงๆนะคะ ต้องมาเที่ยวนะ
จะมัว
อย่าให้ใครหลอกเราได้นะคะ ต้องมาเที่ยวจริงๆ
บนท้องนา
เดี๋ยวไปดูทางนู้นเลยดีกว่า
ไปกันเถอะ
นู่นไกลสุดลูกหูลูกตาตามมาเลย
ไปว่ายน้ำกัน
ดูไปรอบๆนะคะ ข้างหน้าจะมีป้ายเขียนว่าละลุนะคะ ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้ หรือใครมาเป็นหมู่คณะก็สามารถถ่ายรูปกับป้ายได้นะคะ
บินข้างบนท้องฟ้า แต่บาง
แต่นั้น ป้ายละลุของเรา
ในกรงปิด
<laughs>
ไอ้คางคกอย่างฉัน คงถูกมอง
มีป้ายที่เขียนบอกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ
ไรก็ไม่สำคัญ อย่างน้อยยังมีเธออยู่
แล้วเราก็เดินมาเจอลูกหมา แล้วเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าหมาเห่า หมาจะไล่เรานะคะ ถ้ายังไงก็มาเที่ยวกันให้ได้นะคะ สวยมาก บรรยากาศดีจริงๆนะคะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มหัศจรรย์มากๆเลย ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย